สวัสดีค่ะเอ่อวันนี้นะคะเราก็จะมาเอ่อลองเล่นเกม RPG Maker นะคะที่เราได้สร้างขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวเริ่มเล่นเล่นกันเลยนะคะ เริ่มเล่นกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเริ่มสร้างเกมนะคะ เข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า อ่าที่ที่เราเกิดนะคะ จุดเกิดของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูที่เมืองหิมะที่เราได้สร้างขึ้น ก็จะมีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะมีผู้คนแล้วก็อ่ะมีหีบด้วยค่ะ อ่า ได้รับเงิน ประมาณเก้าแสนนะคะ แล้วเราก็สามารถคุยกับ คุยกับ คุยกับเพื่อนได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะลองไปเดินดูนะคะ ว่าไงอิซาเบลล่า พร้อมเปย์อยู่แล้ว อ้าวเขาให้ตังค์เรานะคะ ปึ๊บ อ่า นี่ เขาอีกสิ ให้ไปแล้วนะ อ๋อ เขาให้เรารอบเดียวนะคะ คุณได้รับเงิน ได้รับตังค์อีกแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตรงนี้สิ อ่า เอา อ๋อ อันนี้ก็คือร้านขายอาวุธนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะซื้ออาวุธนะคะ เพราะว่า เผื่อเราได้ไปต่อสู้กับ มอนนะคะ อ่ะซื้อไปค่ะ เราเงินเยอะอยู่แล้วนะคะ ไปค่ะ อ่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ ขอบพระคุณค่ะคุณพี่ค่ะ ก็จะบอกเราตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไป ลองไปดูโรงแรมดูสิ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือโรงแรมเลยค่ะ อ่า ค่าที่พักคืนละหนึ่งพันค่ะ ใช่ เราก็จะได้ เข้าโรงแรม ต่อมานะคะ เราจะไป สู้ ต่อสู้กับ monster นะคะ อยู่ตรงนี้ เลยเลย มีค้างคาว ค่ะ ไปแบบนี้นะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ อ่าเราก็จะกลับไปที่ เดี๋ยวจะพาเดินชมเมืองนะคะ ก็จะ ประมาณนี้เลยค่ะ มีหีบ มีผู้คนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเมืองแรกที่เราได้กลับได้เมืองที่เราเกิดนะคะ นี่ก็ สำหรับเกม อาร์ พี จี นะคะ ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ได้สร้าง ครบตามที่อาจารย์ได้สั่งแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ